สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องแทนชาวไร่นะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามา รีวิวนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นหน้ากากเชื่อมนะครับ หน้ากากเชื่อม เป็นแบบออโต้นะครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เป็นยี่ห้อ Hugong นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ฮะ เป็นหน้ากากแบบ วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ ผมได้มาจาก Shopee นะครับ ในราคา 850 บาทนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มนี่นะครับ ปุ่มปรับ เวลาเชื่อมนะครับ ปุ่มปรับความเร็วของแสงครับ ความมืดครับ ความมืดของแสง เวลาเราอาร์คนะครับ อาร์คชิ้นงานนะครับไอ้ตัวนี้นี่ครับปรับนี้ มีปรับได้ระดับ 9 ถึง 13 นะครับ แต่ว่าแนะนำเวลาเชื่อมนี้ เรา ปรับไป9 ถึง 10กำลังดีนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนที่เหมาะกับคนที่จะไปปรับให้เข้ากับตัวเองนะครับสำหรับผมคิดว่า 9 กับ 10 นี้กำลังดีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มปรับนะครับ ขยับ ออกไปจากหน้าเราหรือขยับเข้ามาได้นะครับ มีปรับ แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับให้มันรัด กับหัวนะครับ เนี่ยรัดศีรษะนะครับ ให้มันกระชับพอดีนะครับ นี่นะครับ ปรับได้นะครับ ไอ้ตัวเลนนี่จะเป็น ตัวเลนจะเป็นสีเขียวนะครับเวลาเราใส่นี่ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ มันจะเห็นเป็นสีเขียว แล้วเวลาเราเชื่อมนะครับ มันก็จะเป็นตัดเป็นสีดำๆใสๆนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับก็จะเป็นนี้ ตัวด้านในเนี่ยจะมีปุ่มปรับ2ปุ่มนะครับ ไอ้ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับ เห็นไหมครับ ไอ้ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับความไวของแสงนะครับ และอีกปุ่มข้างๆกันนี้เป็นปุ่มปรับดีเลย์นะครับเวลาเราเชื่อมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้มันกลับมาเป็นหน้าสีใสครับจากที่มันตัดเป็นสีดำแล้ว ให้มันกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมอะสีเขียวหรือสีใสเหมือนเดิมมันคือเราปรับสามารถปรับหน่วงได้ จะยกลวดเชื่อมปุ๊บเราก็ให้มันตัดมาเป็นสีใสเลยก็ได้หรือว่าจะยกลวดเชื่อมปุ๊บ แล้วค่อยๆค่อยๆเพิ่มแสงทีนิดทีนิดก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับปรับได้10ระดับนะครับทั้ง2ปุ่มเลย แล้วก็ เราก็ไปปรับใช้เอาตามที่เราถนัดนะครับ นี่ครับด้านหน้า มันจะมีเซ็นเซอร์2จุดนะครับ แล้วก็ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแถบ ก็เรียกว่าแถบโซลาร์เซลล์นะครับรับพลังงานนะครับ นี่ครับ แข็งแรงทนทานครับ เราใช้แล้วดีมากเลยนะครับ หน้ากากเชื่อมออโต้นะครับเหมาะสำหรับงานเชื่อมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น ระบบ MMA หรือว่าเชื่อม MIG หรือว่าเชื่อม TIG นะครับ เหมาะสำหรับงานเจียต่างๆสามารถปรับความ สว่างได้ตามต้องการซึ่ง ปรับได้นะครับตรงด้านนั้นด้านในของหน้ากากนะครับเนี่ยก็ตรง2จุดที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็สามารถปรับหน่วงได้ในตรงนั้นนะครับ เป็นหน้ากากทรงทันสมัยกระทัดรัดนะครับแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ